สวัสดีครับวันนี้ช่องพายุน่ารักขอนำเสนอความน่ารักของน้องแมวจะตลกหรือทำให้คุณเครียดไปรับชมกันได้เลยครับ
เฮ้ยมึงอ่ะลงมาเดี๋ยวนี้เลยได้เปรียบกูนั่นน่ะกูจะสู้มึงยังไงบักหำเอ้ยมึงก็ขึ้นมาสิกูขึ้นมาแล้วมึงจะเอายังไงมึงเข้ามาสิมึงอ่ะแหละเข้ามาสิมึงอ่ะแหละเข้ามาสิมึงน่ะแหละเข้ามาสิเฮ้ยไม่ก็อยากย้ายจบจบจบมั่วแหวะไม่อยากจุบเลยมั่วโอ้ยไม่ไหวแล้วปากเหม็นชิบหายเลยยังยังไม่หยุดอีกเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาให้พอใจเลยนะโอ้ยพอแล้วพอแล้วปากเหม็นปากเหม็นเหม็นมากจะอ้วกแล้วจะรักกันมากไปแล้วโอ้ยโอ้ยซ้ายสิขวาสิโอ้ยต่อยไม่ได้เรื่องเลยต่อยอะไรของมึงวะกูเล่นข้างมึงไว้เยอะนะเอาหน่อยเอาหน่อยเออมันต้องอย่างนั้นสิได้ค่าขนมหน่อยแหมต่อยดีต่อยดีอย่ามอตาดามาทาทามาแค่อย่ามอตาดามาทาเธอมาลา
เออ ไม่ต้องมอง
มองเธอเดินจากไปแบบเหงา มองเธอเดินจากไปแบบเบาๆเราก็พร้อมจะเดินจากไปเหมือนกันพาม
เป็นไงล่ะครับน้องๆของเราทำให้คุณมีความสุขกันบ้างไหมอยากดูคลิปน่ารักน่ารักตลกตลกแบบนี้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพายุน่ารักของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ